สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพริ้งเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพริ้งเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องใหม่ของพิงนะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถครอบครัวรถบ้านมือเดียวนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ คุณลูกค้าปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหานะคะรถบ้านมือเดียวอยู่นะคะ หรือเป็นรถครอบครัวแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Pajero นะคะ 2.5 GT ขับ 2 นะคะ ปี 2014 จดปลายปี 2015 คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 499,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้ของมิตซูบิชินะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 3190 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 แม็กขอบ 17 นะคะ ในแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ มีราวบันไดสีดำนะคะ มาพร้อมเลยนะคะ สังเกตเลยนะคะ ซุ้มตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นคือสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เดิมๆแน่นอนนะคะ จุดแต้มสีนะคะ คุณลูกค้าจากตัวน็อตนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อม กับระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดนะคะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนมาให้นะคะ โลโก้ตรงกลางของเขาจะเป็นโลโก้ของมิตซูบิชิตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังมาพร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถครอบครัวนะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะ ราคาถูกผ่อนสบายแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่สาขาที่ 2 ของเรานี่เองนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Mitsubishi Pajero 2.5 GT ขับ 2 นะคะ ปี 2014 จดปลายปี 2015 คันนี้เลยนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ติดกันสาดมาให้แล้ว 4 บานนะคะ EP 60 นี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับ EP นี้นะ เป็น EP พิเศษอีกหนึ่ง EP เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกจะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคนขับจะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าเลื่อนได้นี่นะคะ สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ มีพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะอ่ะมาดูต่อเลยนะคะ มาดูในส่วนของ เลขไมล์กันเลยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 240,000นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานด้วย นะคะและนี่น้ำมันครึ่งถัง ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้องถอยหลังมีให้ นะคะ คุณลูกค้าใช้งานได้ตามปกติเลย นะคะ แล้วก็มี ที่เก็บของให้ด้วยนะคะแอร์ปรับตามอุณหภูมิลูกค้าได้เลยไฟฉุกเฉินนะคะ กระจกนะคะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะลำโพงมาพร้อม นะคะออปชั่นครบเครื่องเลยนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะคะ อุปกรณ์ครบนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะตัดด้วยด้ายสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้ามีจอมาให้ด้วยนะคะนี่ มีจอตรงกลางมาให้ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้อีก 2 ตัวนะคะออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ยังไม่พอเขามีที่พิงแขนให้ ที่พิงแขนก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้อีกด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะนี่มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะน่าใช้งานกันเลยนะคะรถบ้านมือเดียวแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะคุณลูกค้าในส่วนของเบาะนะคะของผู้โดยสาร นะคะ สามารถพับได้ ลูกค้าดึงปุ๊บนี่ นี่พับได้นะคะ ก็มีเบาะด้านหลังให้อีก2ตัวนะคะ ช่องข้างๆก็ใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นี่ ออปชั่นของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวนะคะ รถบ้านมือเดียวแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่ พื้นที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ อุปกรณ์ครบเครื่องนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ยางอะไหล่จะอยู่ตรงด้านล่างมาให้นะคะ ตรงนี้สามารถใส่ของได้นะคะ คุณลูกค้าสามารถใส่ของได้ พับเบาะลงได้เช่นเดียวกัน ดึงตรงนี้ขึ้นนะคะ คุณลูกค้านี่ดึงตรงนี้นะคะ ก็สามารถพับเบาะได้ เดี๋ยวพี่จะลองพับให้ดูนี่ นี่เลยนะคะนี่ สามารถพับเบาะลงแบบนี้ได้นะคะ คุณลูกค้าก็จะมีพื้นที่กว้างขวาง เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยนะคะ คือพื้นที่กว้างขวางออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะรถครอบครัวของเราคันนี้นะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากริ้วรอยต่างๆนะคะ คุณลูกค้าจะมีการเก็บงานให้ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพตัวน็อตต่างๆนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ โช้คก็คือเป็นโช้คเดิมๆนะคะสำหรับคันนี้นะ บอดี้เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ มองหารถครอบครัวนะคะ ราคาถูก ผ่อนสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Pajero 2.5 GT นะคะขับ 2 นะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูในส่วนของ ภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตามที่มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาเลยค่ะ
คุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อต นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะตรงคานสังเกตรอยเม็ดอาร์ตตรงน็อตต่างๆนะคะ จุดแต้มสี นะคะ คุณลูกค้าจุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานแผ่นเพจนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2005 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะซีลต่างๆนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก30วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถครอบครัวรถบ้านมือเดียวนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Pajero 2.5 GT ขับ 2 นะคะ ปี 2014 จบปลายปี 2015 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 499,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 43253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ และ EP ต่อไปพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ